สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ผมจะพามาแยกกระถางค่ะ แยกพริกลงในกระถางใหญ่ แต่ก่อนที่จะไปแยก เดี๋ยวผมจะพามาปรุงดินเก่าค่ะ ปรุงดินเก่าสำหรับปลูกพริก หรือว่าปรุงดินเก่าสำหรับปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ กระถางผมจะแยกลงใส่ในกระถางใหญ่ ต้นของเขาจะได้ใหญ่ๆ ต้นพริกต้นนี้เพิ่งจะฟื้นคืนชีพมาหลังจากที่บุ๋มแก้อาการใบเหลืองด่าง ใบเหลืองด่าง ใบซีดเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มตั้งกล้องก่อน บุ๋มจะพามาปรุงดิน นี่สูตรปรุงดินของบุ๋ม ก็จะมีมูลม้าค่ะ เป็นปุ๋ยมูลม้าที่บุ๋มตากแห้งสนิทแล้ว หรือว่าเราจะเอาไปเป็นน้ำสกัด ไปเฮ็ดสกัดก็ได้ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้แช่เนาะค่ะเนาะ บุ๋มบ่ได้แช่น้ำ บุ๋มเอาแบบแห้งๆ แบบนี้มาเลยค่ะ ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว ผู้ใดมีสีแดงสีม่วงก็ใส่ได้เด้อค่ะ ส่วนตัวนี้ จุลินทรีย์EM ค่ะ จุลินทรีย์EM ที่บุ๋มเฮ็ดเอง เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวบุ๋มจะพาเฮ็ดค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมักเปลือกกล้วย นี่เปลือกกล้วยที่บุ๋มได้กรอกใส่ขวดไว้ใช้ค่ะ สามพลัง สามพลังบวกค่ะ ก่อนที่เราจะย้าย เดี๋ยวเรามาปรุงดินก่อน ดินก็จะเป็นดินสำหรับปลูก เป็นดินออร์แกนิกที่บุ๋มผ่านการใช้งานมานับครั้งบ่ถ้วนค่ะ อันนี้บุ๋มไปเอามาจากกระถางนี่แหละ เป็นกระถางเก่าเนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นกระถางเก่า บุ๋มก็เทดินเก่าลงไป ของบุ๋มบ่มีอัตราส่วนในด้านผสมเด้อค่ะ เอาในสูตรของบุ๋มเลย กะปริมาณเอาโดยสายตาของเฮาเนี่ยแหละค่ะ เอาออกก่อน ปุ๋ย อย่าใส่หลายค่ะ ถ้าใส่หลายเดี๋ยวมันรากของเขาจะบ่เดิน เดี๋ยวมันจะทำให้รากของเฮานี่รากเน่าได้เนาะ ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยคอกหลายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวผมเอาดินเก่าลงไปอีกจักอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะบ่พอ ดินเก่าแห้งโคโล ก็จะ ผสม คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปิดผ้าปิดจมูก ฝุ่นมันโขมง แล้วหลังจากนั้นค่ะ ผมก็จะเติมจุลินทรีย์ EM ลงไปหรือน้ำ EM นี่แหละค่ะ เอาไปเพื่อที่จะไปพวกฆ่าเชื้อราหรือว่าไปช่วยปรับปรุงดินให้ ย่อยสลายพวก อินทรีย์วัตถุในดินนะคะ ใส่ลงไปเลยบุ๋ม น้ำหมักเปลือกกล้วยช่วยให้รากพืชของเราเดินดีค่ะ เดินดีเดินเร็ว ให้พืชเจริญเติบโตค่ะ ไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ย สีเขียว เอาลงไปเลย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผู้ใดจะใส่ทีหลัง ไผจะใส่ก่อน ก็ได้เด้อค่ะ เอาไปปรุง เอาไปผสมในน้ำ เดี๋ยวบุ๋มค่อยรดน้ำตามหลังค่ะ บ่มีสูตรตายโต เอาแบบนี้เลย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วค่ะ บุ๋มก็จะเอามากรอกใส่ในกระถางนี่ มันได้ที่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วบุ๋มก็จะเอาใส่ในกระถางใหญ่ จะพามาย้ายลง ปรุงดินใหม่ ย้ายลงใหม่ สูตรนี้เราบ่ต้องหมักดินยากค่ะ ผสมปลูกเลย เพราะว่าส่วนมากในสวนบุ๋ม บุ๋มบ่ได้หมักดินค่ะ บุ๋มก็จะใช้แค่ วิธีปรุงดินแบบเร่งด่วนแล้วก็ปลูกเลยค่ะ บ่ค่อยได้หมักดิน แต่ว่าก็สิตากอยู่ ตากดินอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้ว ก็จะเอาต้นกล้าลง ต้นกล้าที่ใหญ่แล้วก็จะมีรากที่ยาวขึ้นเนาะ ก็จะมีรากที่ยาวขึ้น พยายามค่ะ เพราะว่าพริกของเราก็ติดดอกแล้ว แต่ยังบ่ติดผล ก็พยายามอย่าให้ รากของเขากระทบกระเทือนเนาะ พยายามที่สุดค่ะ คืออย่าให้รากของเขากระทบกระเทือน เนี่ย เห็นบ่ รากตึมเลย กระถางยิ่งใหญ่ต้นเขาก็ยิ่งใหญ่ค่ะ ยิ่งกระถางน้อยเขาก็ถูกจำกัดพวกบริเวณเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาดินออกอีกก่อน รู้สึกว่าดินมันหลายเกินไป บ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ คือปกติน่ะ ถ้าบุ๋มซื้อต้นกล้าหรือซื้อหยังมา ส่วนมากบุ๋มก็จะเคาะดินเก่าออกค่ะ แต่อันนี้บุ๋มบ่เคาะ บุ๋มจะเอาแบบนี้เลย เพราะว่าเขาติดดอกแล้วเนาะ บุ๋มย้านดอกเขาร่วงค่ะ ดอกร่วง เพราะว่ารากของเขาโดนกระทบกระเทือนจั่งซี้ พยายาม เนี่ย ประมาณส่ำนี้ ก็สิเหลือพื้นที่ให้อยู่ประมาณ 2 ข้อมือเนาะ ก็สิใส่ดินประมาณนี้ค่ะ อ๋อ กล้อง เดี๋ยวปรับขึ้นอีกก่อน นี่ค่ะ จะใส่ดินให้อีก ทำใจเย็นๆ ตัดไปค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องร้อน โอ้ย เกือบบ่แล้วเนาะ เกือบขี้คร้าน คันแม่นขี้คร้านนี่บ่ได้ย้ายเลยเด้นี่ เขาบอกว่าเครื่องร้อนพะนะ เนี่ยค่ะ กว่าสิรอให้เครื่องเย็นก็สิกลับคืนมาเฮ็ดอีก นี่บุ๋มก็จะเอาดินลง เอาดินใส่ ต้นของเขาก็จะได้ใหญ่ขึ้นบัดนี้ การปรุงดินของบุ๋มก็ง่ายๆ สุ่มสี่สุ่มห้า สูตรสไตล์บุ๋มนี่แหละค่ะ เกิดกระดิดกินตายกะถอนถิ่มเท่านั้นตั๊วเนาะ บ่ได้ว่าหยัง ถ้าเราดูแลจนถึงสุดกำลังเราแล้ว ถ้าเขาบ่ใหญ่ให้เราก็ถอนถิ่มเท่านั้นค่ะ กดดิน ดินปลูกพริกนี่พยายามที่บ่อย่าให้ดินแฉะเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำตามปกติ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมารดก่อน รดน้ำตามปกติ ช่วงที่ปลูกใหม่นี่ให้รดน้ำมื้อเว้นมื้อค่ะ มื้อเว้นมื้อ มาบัดนี้เราก็จะมารดน้ำ รดน้ำตามปกติ ล้างให้ก่อน ใหญ่ไวๆ เด้อ โตไวๆ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ การเคลื่อนย้ายหรือว่าการเปลี่ยนกระถางให้พริก ยิ่งกระถางใหญ่เท่าใดต้นพริกก็จะใหญ่ขึ้น แป๊บนึงค่ะ ปิดน้ำก่อน นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอาอัน เดี๋ยวก่อนจบคลิป เดี๋ยวบุ๋มจะเอาความแตกต่างของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวให้เบิ่งค่ะ ความแตกต่างเนาะ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวที่ตากแดดเวลานานค่ะ หลังจากที่เขาเป็นแล้วหรือว่ามีเชื้อแล้ว อย่าเอาตากแดดค่ะ ถ้าเกิดเอาตากแดด โดยที่เฮาบ่ได้ใส่เชื้อหรือว่าใส่อาหารเข้าไป เขาจะตายแบบนี้ค่ะ เชื้อตาย ใส่บ่ได้ ส่วนขวดนี้ หลังจากที่เป็นแล้ว เนี่ยค่ะ บุ๋มบ่ได้เขย่าค่ะ บุ๋มบ่ได้เขย่า บุ๋มจะแค่เขย่าแค่เวลาใส่เท่านั้นค่ะนี่ เขาก็ยังเขียวคงเดิม ทุกๆ 6 เดือนค่ะ จะใส่อาหารลงไป หรือว่าบุ๋มจะใส่วิธีการขยายเชื้อค่ะ สีนี้ใส่ดี ใส่ดีคือกัน บ่ต่างจากสีแดง บ่ต่างจากสีม่วงค่ะ เนี่ย ใส่ดี บุ๋มก็ใส่มาประจำค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เอาไปถิ่มเลย ใส่บ่ได้ ห้ามใส่เป็นเด็ดขาด เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สูตรปรุงดินของบุ๋ม หรือว่าวิธีแยก หรือว่าย้ายต้นพริกลงกระถางใหญ่เนาะ ง่ายๆ ค่ะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกการทักทาย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ